ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ วงการผ้าเหลืองเนี่ยดูค่อนข้างจะ มีประเด็นมีปัญหาอยู่พอสมควรเลยนะครับไม่รู้ว่าเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วหรือยังแต่ว่า วันสองวันที่ผ่านมาก็มีข่าวมากมายนะครับซึ่ง ทำให้เราเนี่ย รู้สึกตั้งข้อสงสัยเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น วันนี้เอง ajeerang พอดแคสต์จะมาพูดถึง จริงๆแล้วไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้เป็นหลักแต่ว่าจะ ยกตัวอย่างในประเด็นนี้แล้วพูดถึงสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกันนะครับสิ่งที่เกี่ยวข้องที่ว่าผมเรียกว่าไม่ใช่ผมเรียกว่าสิเขาเรียกว่านะครับทุกคนเรียกว่า Digital Footprint นะฮะแล้วมันเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ยังไงเดี๋ยวติดตามฟังฮะใน ajeerang พอดแคสต์เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ จากข่าวนะครับที่มีวัดวัดหนึ่งเนี่ยในจังหวัดพิษณุโลก ขึ้นป้าย ประมาณว่าแบบ ห้ามหมอปลานะรู้จักหมอปลาเนาะห้ามหมอปลาเนี่ยเข้ามาในวัด เพราะว่าเหมือนกับเป็นการทำลายวงการสงฆ์นะครับไม่ใช่ธุระของหมอปลาในการที่จะมา ตามหาพระไม่ดีมาลงโทษมาอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นป้ายใหญ่มากใหญ่โตห้ามหมอปลาเข้าวัดทีนี้ คนก็สงสัยว่าเอ๊ะ ถ้ามันไม่มีอะไรทำไมต้องทำให้มันใหญ่โตขนาดนี้ทำไมต้องมาออกโรงห้ามกันขนาดนี้ใครเป็นคนขึ้นป้ายแล้ววัดเนี่ยรู้เรื่องหรือเปล่านะ วันต่อมาครับ หลังจากที่ผมไม่แน่ใจผมเรียกถูกป่ะนะคณะสงฆ์จังหวัดนะครับหรือคณะสงฆ์ของภาคอะไรเงี้ยเขา ก็เข้าไปที่วัดแล้วก็สุดท้ายป้ายก็ถูกปลดลงนะ ก็ไม่มีป้ายละตอนนี้นะฮะส่วนใครเป็นคนทำใครเป็นเจ้าของป้ายแล้วสืบสาวราวเรื่องกันไปนะแต่ในโลกออนไลน์นะครับป้ายยังอยู่นะถึงแม้ว่าที่หน้าวัด แห่งนี้นะครับในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยป้ายหายไปแล้วแต่ว่าป้ายในโลกออนไลน์ยังอยู่ ผมจะกำลังจะพูดถึง เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วแต่ว่า ถึงแม้ว่าเราจะลบออกจากโลกของความจริงนะครับผมในโลกของดิจิทัลยังไม่ถูกลบออกไปง่ายๆนะ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ครับเขาเรียกว่า ข้อมูลที่ยังคงค้างอยู่ใน ระบบค้างอยู่ในโลกออนไลน์นะครับซึ่งเราสามารถกลับไปย้อนหลังติดตามหรือ tracking ได้ คำที่เขาใช้เรียกก็คือ Digital Footprint นะฮะ Digital Footprint เนี่ยคือการข้อมูลของเรื่องราวต่างๆการใช้งานไม่ว่าจะเป็นภาพเป็นเสียงเป็นการเข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์ต่างๆที่มันจะถูกบันทึกไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราเนี่ยจะเข้าไป โพสต์รูปอะไรนะครับผมเข้าไปอินเทอร์เน็ตเข้าเว็บไซต์ไหนนะฮะหรือไปพิมพ์อะไรไว้เนี่ยนะ จะสามารถถูก ติดตามถูกดึงกลับมาดูได้ว่าเราเคยทำอะไรไว้ที่ไหนบนโลกออนไลน์นะฮะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็เป็นทั้งคุณแล้วก็ทั้งโทษนะครับสำหรับ Digital Footprint แต่เอางี้ก่อนไอตัว Digital Footprint เนี่ยมันมีอยู่2แบบเนาะแบบแรกเนี่ยคือแบบที่เรา ตั้งใจจะให้มันอยู่บน โลกออนไลน์เช่นการโพสต์รูปนะครับการส่งข้อความการส่งอีเมลการคอมเมนต์ กิจกรรมต่างๆที่เราตั้งใจกดลงไปนี่แหละเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียก Active Digital Footprint นะครับ แบบตั้งใจให้มันเกิด ส่วนแบบที่2เนี่ยเขาเรียกว่า Passive Digital Footprint คือไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่ว่ามันจะถูก ระบบเนี่ยบันทึกเอาไว้หลังบ้านนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปในเว็บไซต์ต่างๆนะการไปหาข้อมูลใดๆนะครับเวลาในการใช้ แอปพลิเคชัน นะครับช่วงเวลาในการใช้อินเทอร์เน็ต airtime ต่างๆนานาเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ทั้งหมดเลยเราเรียกว่า Digital Footprint นะครับ ประโยชน์มันมีอะไรบ้างนะฮะลองนึกภาพนะถ้าเกิดว่าเรา จับคนขึ้นมาคนหนึ่งนะผู้ต้องสงสัยนะครับเราก็สงสัยว่าคนคนนี้ก่อนหน้านี้เขาทำอะไรมาบ้างข้อมูลในอินเทอร์เน็ตที่เขาเข้าไปนี่แหละจะเป็นหลักฐานที่สามารถย้อนกลับไปดูได้ว่าเขาเนี่ยทำอะไรมาในอดีตนะฮะแล้วก็อาจจะเป็นหลักฐานสำคัญในการเอาผิดเขาได้เพราะงั้นในแง่ของอาชญากรรมตัว Digital Footprint ก็ช่วยได้ดีทีเดียวเลยนะ ส่วนในวงการอื่นนะครับเช่นวงการธุรกิจนะครับเราสามารถที่จะ หา นะความต้องการของลูกค้าหรือความชอบของลูกค้าผ่าน Digital Footprint ของลูกค้าได้นะฮะว่าลูกค้าเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ไหนกดดูผลิตภัณฑ์อะไรสินค้าอะไรนะมันก็จะเป็นประโยชน์ในการที่เราจะ เลือกนำเสนอข้อมูล ข่าวสารที่มันตรงกับสิ่งที่ลูกค้าชอบนะครับโดยดูจากประวัติของลูกค้าซึ่งแน่นอนสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่สาธารณะนะครับมันเป็นข้อมูล ที่ เจ้าของพื้นที่นะฮะเขาจะต้อง มีการขออนุญาตเราก่อน ถ้าเกิดจะเอาไปใช้ในการทำธุรกิจหรือใดๆนะครับเขาเรียกว่า consent เนาะเราก็จะต้องเรียกว่า ยินยอมนะฮะให้เขาเอาข้อมูลพวกนี้ไปวิเคราะห์ได้นะครับ แต่มันก็มีเหมือนกันนะฮะที่ ไม่ได้ตั้งใจนะครับมีการเขาเรียกว่าแอบนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้นะครับเพื่อประโยชน์ ต่างๆนานาของคนอื่นนะไม่ใช่ประโยชน์ของเรานะครับ เช่นการไปแอบดูข้อมูลของเราใน Facebook นะฮะใน IG หรืออะไรต่างๆแล้ว กลับมาย้อนกลับมาคุยกับเราโดยทำเป็นว่า เขาเข้าใจเราเขารู้จักเราดีอะไรแบบนี้นะครับบางทีเราอาจจะไม่ได้ทันตั้งตัวว่าเอ๊ะเขารู้ได้ยังไงนะอะไรอย่างนี้ก็จะรู้สึกว่าทึ่งรู้สึกเชื่อมั่นในสิ่งที่เขากำลังพูดอยู่แต่แท้จริงแล้วเนี่ยเขาแอบดูข้อมูลเรามาก่อน อันนี้ก็คือตัวอย่างที่ ไม่ดีในการเอาข้อมูล Digital Footprint ไปใช้ในการหาประโยชน์นะครับ เพราะงั้น การมีการบันทึกสิ่งเหล่านี้ไว้เนี่ยมันก็ เขาเรียกว่ามีทั้งคุณทั้งโทษนะครับ แต่อย่างที่เห็นนะครับพอมันมีเรื่องที่มันไม่ชอบมาพากล แล้วมันถูกลบออกไปในโลกออนไลน์นะครับหรือโลกแห่งความจริงเช่นเอาป้ายไวนิลหน้าวัดลงอย่างเงี้ยนะครับหรือลบข้อความที่เราเคยโพสต์ไปก่อนนะ สิ่งเหล่านี้ครับมันไม่ได้หายไปจากระบบนะมันอาจจะมีคนแคปเอาไว้มีคนบันทึกเอาไว้นะแล้วมันจะย้อนกลับมาหาเราเมื่อไหร่ก็ได้นะบางทีเราพิมพ์สมมุติเราพิมพ์ด่าใครไว้สักคนหนึ่งเนี่ยแล้วอยู่ดีเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรากังวลต่อผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเราเปลี่ยนใจแล้วเราลบออก แต่ว่าก่อนเราลบก็มีคนแคปข้อมูลไว้เพราะไอ้ข้อมูลที่เขาแคปไว้เนี่ยสุดท้ายมันก็ต้องย้อนกลับมาหาเราสักวันหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ควรระวังนะครับในการใช้สื่อออนไลน์แล้วก็การ สร้าง Digital Footprint ของตัวเองเนี่ยนะฮะก็คือก่อนที่จะทำกิจกรรมใดๆบนอินเทอร์เน็ตนะต้องระมัดระวังนะครับจะโพสต์จะแชร์อะไรเนี่ยเอาให้ชัวร์นะครับมันเป็นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบต่อผลที่ตามมา แล้วก็การที่เราบอกข้อมูลส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือ ข้อมูลอื่นๆนะครับที่ไม่จำเป็นเลขบัญชีอะไรแบบนี้ นะในบางที่ที่มันรู้สึกอาจจะสาธารณะเกินไปหรือไม่ปลอดภัยเนี่ยอันนี้ต้องพิจารณาดีๆว่ามันควรหรือไม่ควร นะครับข้อมูลอะไรที่เป็นข้อมูลส่วนตัวของเราแต่เราจำเป็นต้องไว้บนโลกออนไลน์นะครับเพื่อธุรกรรมหรือกิจกรรมบางอย่างเนี่ยให้ตั้ง private ไว้ให้มีการเข้า password เข้าอะไรเงี้ยดีที่สุดนะ แล้วก็มันมีอีกวิธีหนึ่งนะที่เราจะลองดูว่าข้อมูลอะไรบ้างของเราเนี่ยที่ถูกเปิดเผยนะครับก็คือลอง search ครับ search ข้อมูลตัวเองดูนะฮะแล้วดูซิว่ามันขึ้นอะไรมาบ้างนะครับจะเป็น ไปที่ Google ก็ได้นะแล้วก็พิมพ์ชื่อเราอะไรเงี้ยแล้วก็ดูซิว่าเราเห็นอะไรของตัวเราบ้างนะอันไหนที่มันไม่ใช่อะไรก็เข้าไปจัดการซะนะครับเพื่อป้องกันคนอื่นเนี่ยเข้ามาดูข้อมูลของเรา เหล่านี้นะครับสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วเนี่ย Digital Footprint เนี่ยมันไม่ใช่ว่าดีหรือไม่ดีนะแต่ว่ามันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับวิถีชีวิตของเราเปลี่ยนไปแล้วเมื่อมีโลกออนไลน์เมื่อมีระบบดิจิทัลเข้ามานะ การบันทึกการเก็บข้อมูลนะครับมันถูกจัดเก็บโดยอัตโนมัติดังนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเมื่อไหร่ที่เราใช้สื่อโซเชียลหรือโลกออนไลน์นะ เราก็จะต้อง แน่ใจว่าเราเนี่ย มีการจัดเก็บข้อมูลที่ถูกต้องเหมาะสมนะครับหรือบางครั้งเนี่ยก็ต้องเข้าใจ และทำใจว่าเมื่อไหร่ที่เราพิมพ์เราโพสต์อะไรต่างๆนานาเข้าไปเนี่ยมันคือหลักฐาน ที่เมื่อเกิดขึ้นแล้วถึงแม้ว่าเราจะลบทิ้งมันก็จะอยู่อย่างนั้นตลอดไป นะครับ บางครั้งมันอาจจะไม่ได้เกิดผลอะไรกับเราใน ระยะเวลาอันสั้นแต่ถ้าในอนาคตนะครับเรา เกิดไปมีประเด็น มีปัญหากับใครอะไรเกิดขึ้น สิ่งที่เราทำไว้ก็จะย้อนกลับมาหาเราอย่างช่วยไม่ได้ นะครับเพราะว่ามันคือประวัติของเราในโลกออนไลน์นั่นเองและนี่ก็คือ Digital Footprint นะครับ ให้รู้ว่ามีแล้วก็ให้ บริหารจัดการให้เหมาะสมนะฮะแล้วก็ระวังเรื่องของไปการนำไปเอาข้อมูล ประวัติของคนอื่นเนี่ยมาใช้ในทางที่ไม่ถูกนะครับอาจจะเกิดการฟ้องร้องได้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับส่วนเรื่องของวัดก็ลองติดตามดูนะฮะไม่รู้ตัวละครเยอะแยะมากมาย ปัญหาในเรื่องของวงการพระเหลืองตอนนี้ก็ดูแล้วจะลุกลามใหญ่โต แล้วก็ท้าทาย เขาเรียกว่า จิตใจของคนชาวพุทธพอสมควรเลยทีเดียวนะครับต้องติดตามดูต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าวันนี้ฝากไว้เท่านี้กับเรื่อง Digital Footprint ใน ajeerang Podcast เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตครับขอบคุณและสวัสดีครับ